ฮอดไสละเตียน
ว่าสิได้ 15อยู่นั่นเนาะ
เจ้าเนี่ย
ปันพูดปันพูด
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
นี่
มาถวยเลย เจ้านั่นไปหั่นบัน
จ้า
ย่างนี่เด้อเสียมัน
เฮ้ยนี่แหละครับเอา
เสียยังอยู่
ใส่ละ
นี่
อันเปิดๆนะบักพร้าวอันน่ะ
นี่ล่ะเสียห้อง
นี่แหละเตี้ย สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้เมนูประจำช่องคือเก่าครับพี่น้อง จุ๊ตับหวานนะครับ นี่ครับตับตอนใหญ่ๆครับพี่น้อง เนื้องามๆเนื้อสันงามๆครับพี่น้องนี่ครับ จัดมาให้เต็มระบบ <laughs> นี่ครับเนื้อตอนใหญ่ๆกินบ่เบิดหรอกครับเอามาอ้างพี่อ้างน้องซื่อๆครับ พอดีมื้อนี้ฆ่างัวครับอยู่นาบ่าวเชนนี่แหละครับพี่น้องนี่ครับ30 กีบนะครับซอยมาแล้วก็มี เนี่ยครับ โอ้ มีแต่แนวแซ่บๆผ้าขี้ริ้ว <laughs> เอาแล้วแต่ไผสิเอิ้นมากับผักกะหลายคือเก่าครับพี่น้อง แบบร้อยเลือดก็มีครับ มาแซ่บๆนำบ่าวเชนโอ้เว้ายาวแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง พอดีล้มงัวอยู่นาบ่าวเชน <laughs> ฉลองฉลองครับพี่น้องมา จวดๆนำกัน ตับตอนใหญ่ๆนี่ครับพี่น้องขออนุญาตซอย ซอยบ่ดนครับพี่น้องบ่าวเชนเอาครับใหญ่ๆโลด นี่ เพื่อพี่เพื่อน้อง ข้าวเหนียวพี่ครับฮ้อนๆมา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  โอ้พุ่นน่ะ นี่ ลงซดเอาโลดครับ แจ่วขุ่นๆขมๆดีแท้เพี้ยแท้ครับพี่น้อง อื้อหือ ขมอำลำหวานจ่วยคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> ของแท้ของแท้ หักบ่ได้แก่บ่เนาะ จุไปน้ำซอยไปน้ำนะครับพี่น้องนี่แหละครับจุค่าเขียงของแท้ โอ้ นี่ เอาตอน ใหญ่ๆโหลด รอยเลือดครับพี่น้อง โอ้ เนื้อหอมๆหวานๆครับ ใส่กับแจ่วขมๆ เอ้าน้องโลกี้ไปไหนมาครับ
ไปเอาถังมาครับ ผมมานานหน่อยนะครับ ผมไปเอาเสียงถัง
จะพาไปหา
กระปูครับ
ไปเลยครับโน่นหาทุ่งนา
สวัสดีครับ สวัสดีบิงรักชาติกินแสนสุขุสุขคนนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องลูกกี้แฟมิลี่เพื่อใช้ชาแนลมานะวันนี้น้องที่จะพามาขุดกระปูอีกแล้วนะครับ ไปดูกันเลย ก่อนจะไปดู ต้อง ดูพ่อผมกินดูก่อนนะคะ นี่คืออะไรพ่อเนี่ย
ผ้าขี้ริ้ว
พ่อกิน ไป พ่อขอจอดจักรยานไว้นี่ได้ไหม
ได้ครับ
น่า จะมีรถอะไรมาไหมอ่ะ พ่อจะ
นี่ครับ 30 กีบ
ที่เราไปจอดแอบๆตรงนี้นะ
ได้ครับ
พ่อกล้องจะเห็นไหมล่ะ ก็จะเห็นจักรยานไหมล่ะ
ไม่ครับ
นี่พี่จะมาจอดไว้ตรงนี้นะเนี่ย มันชนน้ำพ่อด้วย เราถังก่อนดิ
สดเอานะครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ
แค่นี้ก็พอแล้ว
30 กีบ ปึดๆดีขนาดครับพี่น้อง เอาสดลาบกันนะ นี่ครับ ตับหวานๆครับพี่น้อง ใส่กับแจ่วขมๆขมอำลำหวานจ่วยคือเก่าล่ะครับ <laughs> ครับ ครับผม อือหือ ตับหวานเน้นๆครับมื้อนี้ครับ <laughs>
หาไม่ได้เลยครับได้แต่ดิน ได้แต่ดินเลย ดูครับดิน
เดี๋ยวมันโดนกับข้าวลูก
มีดินเยอะๆนะเนี่ย ดินดำๆเลยนะครับ เนี่ยดินจากนาต้องเป็นดินดำๆนะครับ ดินจากนาก็ต้องเป็นดินดำๆ
เนาะ เอา พอดีแซ่บนะครับพี่น้อง โอ้ย คักอีหลี เนื้อสดๆครับพี่น้อง ฆ่าใหม่ๆ จุกับแจ่วขมๆ เนี่ยครับ ก้อยก็สุดยอด บ่าวเชนได้กินมาแหน่จักหน่อยล่ะครับพี่น้อง จุคาเขียง จุคาเขียง กินสุกแหน่ดิบแหน่ เอา แล้วแต่มักนะครับพี่น้อง ของแซ่บบ่าวเชน ต้องขอโทษขออภัยท่านที่บ่กินดิบนะครับ สำหรับบ่าวเชนเนี่ย โอ้ แซ่บสุดยอดครับพี่น้อง เอามาฝากเอฟซีสู่คู่สู่คนนะครับ พี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกล บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ ข้างเตาถ่านโพนขามหม่องเก่านี่แหละครับพี่น้อง แซ่บคักคือเก่า ล้มงัวเป็นโตครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ เลือกกินเอา เอา ฝูงบินต่ำก็หลายแหน่จักหน่อย ต้องขอโทษขออภัยครับ สุดท้ายนี่บ่าวเชนก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามรับชม คอยสนับสนุน คอยกดไลค์กดแชร์ คอยให้กำลังใจกันนะครับพี่น้อง ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ